อ่าที่ทางกระทรวงโดยคุณณัฐวุฒิอ่ะได้ได้ทำเพลง
เออ เออก็
ครบสองเดือนฮะ
ธรรมดาก็เป็นการ ติดตามความคืบหน้าโครงการโชว์ห่วยโชว์สวยทั่วไทยนะครับซึ่ง
ครับ
เราเปิดตัว ไปเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบห้า เมษายนจัดงานเปิดตัวกัน
ฮะ
จนถึง เดือนพฤษภาคม ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ห้า นะครับก็ ปรากฏว่าได้รับความสนใจตอบรับจากทั้ง ร้านค้า โดยเฉพาะสมาคมผู้ค้าส่งค้าปลีกและก็ตัวผู้บริโภคโดยทั่วไปในช่วงของการเปิดตัวเนี่ยมียอดซื้อขายกันประมาณเจ็ดร้อยล้าน
ฮะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กระจายไปสู่ภูมิภาคทั่วประเทศนะครับจนขณะนี้เนี่ยมีร้านค้าซึ่งเป็นร้านต้นแบบเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รายทั่วประเทศแล้วก็มีร้าน
อืม
ค้าปลีกที่อยู่ในโครงการสมัครเข้าร่วมเนี่ยนะครับเกือบ
ครับ
ห้าพัน ราย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการติดตามตรวจเยี่ยมมีการพัฒนากันต่อไป โครงการนี้หลักการก็คือเราไม่ได้มีการใช้งบประมาณของรัฐ
อืม
ในการเข้ามา ขับเคลื่อนโครงการ
ฮะ
แต่ใช้การประสานงานกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อจะเข้ามาสนับสนุนกิจการร้านค้าปลีก แล้วก็ผมย้ำมาตลอดว่าปัจจัยของความสำเร็จก็คืออยู่ที่ความร่วมแรงร่วมใจของ ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับส่วนการทำมิวสิกวิดีโอ
อืม
ก็เป็นสีสันเล็กๆที่คิดว่าทำเพื่อให้คนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเกิดกิจกรรมร่วมแล้วก็เกิดเป็นสีสันสำหรับการทำงาน
อืม อืม อืม
ก็ได้รับความร่วมมือจากนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกได้รับความร่วมมือจากบรรดากรรมการของสมาคมตลอดจนผู้ประกอบการร้านค้าที่มาร่วมแสดง
อืม
ท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและคณะผู้บริหารก็มาร่วมแสดง
อืม
แล้วพอดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขามีคณะนักร้องประสานเสียง เรียกว่า ดี บี ดี Band
อืม
ดี บี ดี Band เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการของกรมซึ่งเขามีกิจกรรมนี้มาก่อน
ครับ
ก็เอามาร่วมแสดงด้วย
อืม
ก็อย่างที่เรียนนะครับเพื่อเป็นสีสันของอตัว โครงการ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการไปเสียค่าจ้างค่าออนให้ใครไปเผยแพร่ออกอากาศอะไรที่ไหน ก็ใช้สื่อธรรมชาติ ทั่วๆไป ก็ทำให้การขับเคลื่อนโครงการเนี่ยมันมีทีมสปิริต
อืม
แล้วก็เกิดความร่วมไม้ร่วมมือเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันระหว่าง
อ่ะ
ตัวฝ่ายราชการกับฝ่ายเอกชนทั้งสมาคมผู้ค้าส่งค้าปลีกและก็เจ้าของร้านทั้งหลาย
เนื้อร้องทำนองแล้วก็เสียงร้องนี่ใครใครจากเอ่อใครเป็นคนแต่งครับ
เนื้อร้องกับทำนองเนี่ยผมเป็นคน
ประพันธ์เอง
เขียนนะครับส่วนผู้ร้องเนี่ยก็เป็น
อ่า เสียงของ
นักร้องมืออาชีพ
อาชีพอืม
เขามาใส่เสียงร้องให้
อืม
นะครับแล้วก็ทำกันอย่างง่ายครับ
อ่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอแบบมืออาชีพหรืออะไรก็ทำเป็นสีสันในโครงการเท่านั้นเอง
ได้ลงเสียงตัวเองไหมฮะ
ไม่ฮะ
ไม่ได้ประกอบอ่า
ครับก็ รัฐมนตรีเอาด้วยอธิบดีก็เอาผู้บริหารของกรมเจ้าหน้าที่เขาก็ร่วมมือ
อืม
สมาคมค้าส่งค้าปลีกตลอดจนผู้ค้าทั้งหลายเขาก็ร่วมมือ ก็เป็นเรื่องของการรวมพลังรวมหัวใจกันนะครับ
เผยแพร่เราเผยแพร่ทางไหนนอกจาก YouTube มีทางอื่นอีกไหม
ก็ไม่มีทางอื่นฮะคือไม่ได้ไปซื้อสื่อ
อืม
ไม่ได้ไปใช้งบประมาณรัฐในการวางเผยแพร่
อืม
ทำกันเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็
อืม
ทางสมาคมเวลานี้เนี่ยก็มาร่วมงานกับโครงการเนี่ยจนแทบจะเป็นข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์ไปแล้วเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วม
อืม แล้วเฮียต่างๆที่ร่วมแสดงอ่ะ
นั่นแหละครับก็เป็นเจ้าของร้านทั้งหมดอะ
อ๋อ
เขาก็มีความรู้สึกเขามีส่วนร่วม
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันก็ไม่ได้ต้องไปกดดันบีบบังคับอะไร
อืม
ก็ชวนกัน
เผยแพร่ออกไปแล้วสองวันได้ติดตาม feedback ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ไปติดตามอะไรครับก็อย่างที่บอกอะเราก็ทำกันให้เป็นสีสันของโครงการ
ครับ ครับ
ส่วนว่าเผยแพร่ไปแล้วจะเป็นประการใดอย่างไรเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือทำงานในโครงการนี้ให้บรรลุเป้า ครับ
ขอบคุณครับ